มาลูก
นั่งไว้ตรงนี้
วันนี้เรามาลงนมนะคะ <laughs> ต้องเพิ่มนมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ครบหรือยัง
ของฟรีไม่ชิมไม่มีกล่องเหรอ
ครบแล้ว
เขาไม่ให้ชิมเป็นกล่อง
ถอยถอยถอยเดี๋ยวเข็นเอง
ไป
เดินออกหน้าเลย ฉันจะเข็นนม <laughs> โอเค โอเค
แกยังขาดอะไร
ขาดแป้งกับขาดไอ้ขนมปัง ขนมไอ้ฟาร์มเฮาส์
ทำไมรสจืดมันหมดวะ
เอาออกไปเส้นตรงก่อน
นี่ น้องไอ้รสจืดนี่รสจืดไอ้มันจัดรายการถึงวันไหนอะลูก
โอ้ยหนักนม
ถึงวันที่ 1 มกราค่ะ
1 มกรานี่วัน
วันนี้ พฤศจิกา
1 มกรา โอ้มันยังมาได้อีก
วันนี้23ใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอ้ยังอยู่ได้อีกนานยัง
เดี๋ยวกันถ่ายนมกัน
นี่มันหมดอายุเมื่อไหร่
โอ้ยหนักนม
วันนี้ 25 พฤศจิ
วันนี้เรามาบรรทุกนม
นมนี่ยัง
เก็บไว้ได้นานค่ะ ลูกค้ายันปีหน้าเลย
อ๋อแต่ว่านี่อยากถึง
มกราค่ะ
เขาบอกมาซื้อนม <laughs> นึกว่าเอาไอ้ ไม่เยอะ